อัยการสูงสุดสั่งรับ คดีนะครับอดีตผู้การชลบุรีรีดทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านตามกฎหมายพรบอุ้มหายจำกันได้หรือเปล่าครับว่าคดีที่โด่งดังที่บิ๊กโจ๊กทำนะครับช่วงที่ผ่านมา ก็มีคดีหนึ่งก็คือเป็นคดีนะครับทำการรีดทรัพย์เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับสี่สิบล้านนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าจากคดีนี้ก็มีคำวาทกรรมที่ทำให้ทุกคน ได้ออกมาโอ้โหเป็นวาทกรรมก็คือเป้รักผู้การเท่าไหร่เขียนมาจำได้ไหมฮะคดีนี้ครับเป้รักผู้การเท่าไหร่เขียนมาก็คือว่ามี คนที่ทำเว็บพนันเนี่ยได้ถูกจับกุมนะครับโดยหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นการจับกุมแล้วหลังจากนั้นนะครับชุดจับกุมเนี่ยนะครับก็มีการโดนแจ้งข้อหาก็คือแจ้งข้อหาจากคนที่เป็นเจ้าของเว็บเนี่ยครับว่าโดนอุ้มไปรีดไถเนี่ยนะครับวงเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีการออกมาโต้กันว่าเอ๊ะชุดจับกุมชุดนั้นอ่ะไม่ได้ทำการรีดไถนะไม่ได้ไอ้นี่นะแต่ก็คือก็คดีฟาร์มก็มาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีการไปฟ้องตามหน่วยงานต่างๆฟ้องกันไปฟ้องกันมาฟ้องกันไอ้นี่นะครับซึ่งคดีเนี้ยบิ๊กโจ๊กเป็นคนดูแลอยู่นะครับชื่อนะครับตอนนั้นก็คืออ่าที่ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็คำว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่เนี่ยก็โอ้โหเป็นคำยอดฮิตเลยอยู่ในโลกโซเชียลซึ่งแน่นอนครับคดีนี้ก็ดำเนินไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าข่าวเรื่องของการเมืองเนี่ยมันก็มาโอ้โหมาแรงเหลือเกินข่าวนี้ก็เงียบหายไปแต่ก็อย่างที่บอกว่าขบวนการของกฎหมายหรือขบวนการยุติธรรมมันก็เดินของมันไปเรื่อยๆนะครับมันเดินมันเดินไปเรื่อยๆล่าสุดนี้ก็มีข่าวออกมาว่าแบบนี้ครับ อัยการสูงสุดนะครับ สั่งรับนะครับคดีอดีตผู้การชลบุรีรีดทรัพย์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบล้านตามกฎหมายพรบอุ้มหายโกศลวัฒน์รองโฆษกเผยอัยการสูงสุดรับคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเป็นคดีตามพรบอุ้มหายสั่งอัยการตรวจสอบนะครับ สั่งอัยการสอบสวนนะครับรับผิดชอบนะครับกำกับดูแลคดีนะครับกุลธนิตนะครับอทอัยการสอบสวนตั้งนะครับวัชรินทร์รองนะครับสำนักงานอัยการสอบสวนมือดีเป็นหัวหน้าชุดนะครับนัดทีมบิ๊กโจ๊กถกนะครับยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้ วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนางสาวนารีนะครับตันทเสถียรอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งให้สำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบในการควบคุมและกำกับดูแลในคดี ที่มีการกล่าวหาพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีกับพวกร่วมกันรีดทรัพย์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบล้านตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศสอง ห้าหกห้า หมวดที่สี่ มาตราที่สามสิบเอ็ด วรรคที่สาม บัญญัติไว้ว่าด้วยการดำเนินคดีนะครับบัญญัติในกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆนอกจากพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วกรณีการสืบสวนโดยหน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่พนักงานอัยการให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบต้องแจ้งเหตุแห่งคดีให้กับพนักงานอัยการทราบเพื่อเข้าตรวจสอบและเป็นหรือนะครับเพื่อเข้าตรวจสอบหรือกำกับการสอบสวนในทันที โดยทันทีที่มีคำสั่งอัยการสูงสุดทางนายกุลธนิตมงคลสวัสดิ์อธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนได้มีการเรียกประชุมคณะทำงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาโดยได้มีการตั้งทีมอัยการนะครับสอบสวน เพื่อเข้าไปกำกับดูแลนะครับโดยนายกุลธนิตได้ตั้งนายวัชรินทร์พานุรัตน์รองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนเป็นหัวหน้าชุดและคณะทำงานโดยในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมทางพนักงานอัยการจะเรียกประชุมร่วมกับพนักงานสอบสวนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายโกศลวัฒน์กล่าวว่านะครับสำหรับคดีนะครับที่มีการกล่าวหาพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีร่วมกับพวกนะครับร่วมกันรีดทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านก่อนหน้านี้ทางตำรวจได้มีการส่งสำนวนไปยังปปชนะครับเนื่องจากมีการตั้งข้อหาในความผิดต่อหน้าที่โดยมีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งสี่เก้าและข้อหาอื่นๆโดยปปชมีคำสั่งคืนกลับมาให้กับตำรวจดำเนินการแทนจนนางสาวนารีมีคำสั่งลงมาให้อัยการสำนักงานสอบสวนเข้าไปกำกับดูแลและสอบสวนรับผิดชอบกำกับดูแลอีกทีหนึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคดีนี้ก็คงจะต้องติดตามกันนะครับเพราะเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่ทุจริตนะครับแล้วทุจริตในวงเงินที่เรียกรับสินบนเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบล้านและที่สำคัญคนที่เป็นคนแจ้งก็คือเป็นคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนเสียหายหรือเป็นคนที่โดนอุ้มไปรีดซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าว่าสรุปแล้วจะออกมาเป็นไงแต่ที่แน่ๆนะครับเป้รักผู้การเท่าไหร่เป็นคำพูดนะครับช่วงที่ผ่านมาเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลพอสมควรคดีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ